ยืนบนความจริง ไม่ทิ้งประชาชน มุ่งมั่นทำงาน
พี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาสะท้อนความจริง สะท้อนปัญหา เกี่ยวกับเรื่องไฟจร หรือไฟส่องสว่างของถนนสายจากบ้าน
ดอนคำนาแต้
บ้านนาแต้มาบ้านดอนคำซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ ได้โอนให้กับทางหลวงชนบทบ่สามารถใช้งานได้ แล้วพี่น้องเดือดร้อน เพราะว่าขี้ขโมยมันหลาย
ค่ะ ค่ะย่านค่ะ
พี่น้องย่านตาย
สว่าง
เวลาไปให้ไปสวนไปกรีดยาง พี่น้องก็ลำบากย่านคนครับย่านขี่วานขี่ยา ที่นี่อบตได้โอนให้ทางหลวงแล้วบ่มีการแก้ไขให้ไฟจรมีแสงสว่างก็เลยมาสะท้อนความจริงนะครับ ฝากไปยังหน่วยงานทางหลวงชนบทที่รับผิดชอบ ถนนสายบ้านนาแต้ดอนคำมาแก้ไขให้พี่น้องด่วน เอาพ่อใหญ่บอกเจ้าหน่อยว่า
ครับ
มันเป็นยังไงพันมัน
ไฟจวน
มันบ่ออกครับไฟจร
อ่าบ่ออกทุกสายเลยบ่ทั้งสายเลยบ่ทั้งไหน
พี่น้อง
อันเนี้ย
ออกเป็นชุดๆไปครับ
เอาไปจุดเนาะ
เสนอหน่วยงานต่างๆ เพิ่นก็ว่าโอนให้ทาง
ท้องหลวงชนบท
กรมทางหลวงชนบท
ครับ
ค่ะ
สะท้อนปัญหาจากพ่อใหญ่แหวน
ครับ
บ้านดอนคำ
ครับผม
บ้านนี้เอ้ยเอาเจ้าบ้านที่นี่บอกซื้อเพิ่นนะซื้อเจ้าหน่อยไหม
ค่ะวราพรกุณสิทธิ์ค่ะ
เออเบาให้มันฟังว่าปัญหาเดือดร้อน
แต่เก่าเคยมันแจ้งค่ะกลางคืนมาค่ะ
อ่า
โอ้ยก็ดีใจค่ะต่อมารถแต่คายฟ้าลงมานี่แหละค่ะ
ครับ โอ
มันละมืดตื้อตื้อมานี่ก็มีซีรีเท่าป่านนี้ค่ะ
้ อื
โอ้ยมืดตื้อตื้อกลางคืนมาย่านขี่ขโมยกระโจนแล้วค่ะ
ม ครับ
การไปการมาก็บ่สะดวกแล้วค่ะเลี้ยวเห็นก็บ่เห็นไก่ค่ะ มันมืด
ครับ
ก็อยากให้มาซ่อม ให้มันหูคือเก่าหั่นล่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอความกรุณา
พร้อม ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางหลวงชนบท รบกวนมาแก้ไขให้พี่น้อง ได้มีแสงสว่างในการเดินทางเพื่อความปลอดภัย เพื่อพี่น้องสิได้ไปให้ไปสวนอยังสบายใจเนาะ
ค่ะ
ขอฝากท่านผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับไฟส่องสว่างบ้านนาแต้ดอนคำด้วยครับ สวัสดีครับ
อ่า
การศึกษาต้องดี ถึงทุกชน ต่อต้านคอรับชัน ไม่ยอมโกงหัวทนถนนต้องดี ชีวิตต้องปลอดภัย โรงงานปาล์มฟาร์มหม อย่างต้องโปร่งใส สิ่งแวดล้อมต้องมาก่อนเสมอไป กลิ่นเหม็นต้องหมด เมืองไทยต้องน่าอยู่ชยันทาน